สวัสดีครับ กระผมนายชินวัฒน์ อรัญทม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนกำแพง วันนี้จะมาสาธิตการท่องบทอาขยาน เรื่องนิราศนรินทร์คำโคลง ทำนองโคลงสี่สุภาพ อยุธยายศล่มแล้ว ลอยสวรรค์ ลงเรือ สิงหาดปรางรักบันเจิดลา บุญเพลงพรากสัน ศาสตร์รุ่ง เรืองแห่ บังอบายเบิกฟ้า ฝึกฟื้นใจ เมือง เรื่องเรื่องไตรรัตน์พ้น พันแสง รินรถพระธรรมแสดงคำเช้า เจดีย์ระดะแสง เสียดยอดยนยิ่งแสงแก้วก้าวแก่นลา หลากสวรรค์ โฉมควรจักฝากฟ้า หรือดินที่รือเกรงเทพไทย ธรณิน ลอบกลำฝากลมเลื่อนชมบิน บนเหล่า นะแม่ ลมจะชายชักช้ำชอกเนื้อ เรียมสงวน จากมามาลิ้วลำลำบาง บางยี่เรือราพาง ที่พร้อง เรือแพงช่วยพานาง เมียงมานมานา บางบ่รับคำคล้อง กล่าวน้ำตาคลอ เอียงอกเท ออกห่างอวดองค์ อ่อนเอ่ยเมนชุบสมุดดินลง เลขแต้ม อากาศจักจานพจง จารึกพอรือชมแม่ หยาดฟ้าแย้ม อยู่ร้อน หรือเห็น ขอบคุณครับ